พี่น้องจ๋ากำลังคอยเอ่อ พัสดุเอ่อกะสั่งของเนาะ <coughs> ได้หยังมาแน่เดี๋ยวจะเปิดให้พี่น้องดู อันนี้สามทุ่มครึ่งเอ่อทางสวีเดนแล้วเดี๋ยวนี้พี่น้อง <coughs> เด็กน้อยเขานอนแล้วแล้วบัดที่นี่เขาตื่นมาเขาได้ยินเสียงหนูก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กว่าหนูจะเอ่อเรียกหยังน่ะแอม เอ่อ ทำเอ่ออบไส้กรอกเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> นี่ก็ตื่นมา <coughs> เพราะว่าหนูต้องคอยพัสดุไงเพราะเขาจะมาส่ง หอบหยังมาอีกแน่นอนลูกบัดนี้ เป็นจังซี่ล่ะพี่น้อง <coughs> ส่งพัสดุมาแล้วพี่น้องฝนก็ตกฝนมาจ้ะฝนก็ตกฝนตะลิน ฝนกะลินกลัวเขาจะมาส่งอีกนี่สามทุ่มเอ่อสี่สิบแล้วพี่น้องเอ้ยหนูนางค่อยกับลูกเนาะนี่ <laughs> เขาเขียนว่า akta ตรงแบบว่าประมาณเอ่อโปรดระวังจังซี่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าอีหยังอยู่ข้างในโอ้ยลูกก็ค่อยแม่จนกว่าแม่สิไปนอนนำเป็นจังซี่ล่ะพี่น้องนี่คือความชีวิตจริงนะคะ ค่ะต้องเปิดให้ดูค่ะมันบ่แม่นเอ่อ <coughs> ง่ายๆสำหรับเด็กเล็กลูกสอง <coughs> แม่เลี้ยงเดี่ยวนะจ๊ะ เอ่อชีวิตเอ่อประจำวันนี่ชีวิตประจำวันบ่แม่นแค่จะมาทำคลิปแบบง่ายๆแล้วคนอื่นก็คิดว่าเป็นง่ายๆคือบ่ทำจังสันจังซี่มันบ่แม่นนะจ๊ะนี่คือชีวิตจริง
Hey Mama.
เห็นบ่มาอีกคนนึงแล้ว
It's
สวัสดีจ้าพี่ น้องจ้า
a it's four.
สวัสดีค่ะ เอ่อมื้อนี้ก็จะมาเปิดกล่องให้ดูเนาะ นี่กล่องพัสดุที่เอ่อหนูรอเอ่อเขามาส่งมื้อบ้านเอ่อตอนประมาณสามทุ่มครึ่งนี่ เอ่อ เอ่อแล้วหนูก็ จะมาเปิดให้พี่น้องเบิ่งว่าหนูสั่งหยังมาแน่เนาะจ้ะ <coughs> นี่ก็จะเป็นเอ่อ eat cleaning and เอ่อ nudlar เอ่อ เป็นเส้นสีเขียวเหมือนเส้นหยกบ้านเฮาเลยเนาะแต่จะเป็นสีเขียวจังซี่ เอ่อมี หยังรสเอ่อ spenat พี่น้องรส spenat รส spenat นี่ก็เอ่อ เหมือนเอ่อผักขมผักหวาน
Yeah.
เอ่อ บ่มีน้ำตาลจ้ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ บ่มีน้ำตาลบ่มีแฟต เอ่อ นี่ด้านหลังก็อ่าน ว่ามีหยังแหน่ได้ เอ่อแคลอรี่เท่าใด นี่
Mm.
นี่เนาะจ้ะเนาะ เห็นบ่จ้ะ
Let's go.
อันนี้ก็เป็นเส้นบุบสีขาว
Yeah.
แบบสีใสเนาะ หนูสั่งแบบสีใส ให้พี่น้องเบิ่ง แล้วก็นี่นำ หนูสั่งมาสามถุงค่ะ แต่ <coughs> หนูบ่เคยทำกินจักเทื่อเดี๋ยวหนูจะทำกิน นี่ก็เอ่อแม่น้อยเพิ่นแนะนำเอ่อซื้อร้านมาแล้วก็บอกแนะนำว่ามันเฮ็ดหยังได้แหน่จั่งซี้เนาะหนูว่าเออหนูก็อยากเอ่อลองทำเบิ่ง <coughs> หนูก็เลยสั่งซื้อ เอ่อ อันนี้ เป็นจั่งซี้ด้านหลังเนาะพี่น้อง นี่เป็นจั่งซี้เขาก็จะบอกว่าให้เฮ็ดจั่งใดจั่งใดเดี๋ยวหนูจะเข้าไปอ่าน เอ่อ เดี๋ยวเข้าไปอ่านเดี๋ยวมาเฮ็ดแต่เป็น อาหารกิน นี่ก็คือกันเส้นบุบแต่เป็นเส้นบุบใหญ่ อุ้ยเหมือนเส้นใหญ่บ้านเฮาเลยพี่น้อง นี่มันจะมีน้ำอยู่ข้างในนี่หนูบ่เคยกินอีหลีเด้จ้ะ <coughs> บ่เคยกินแล้วก็บ่เคยทำบ่ บ่เคยเห็นพร้อม <laughs> นี่พี่น้องหนูสั่งมาอย่างละสามถุงแล้วก็เอ่อ อันนี้นำเนาะเอ่อที่เป็นรสชาติเอ่อผักขมหรือผักหวานนี่เนาะสเปนอช เดี๋ยวจะมาลองเอ่อทำเบิ่งนี่ก็ นี่ รีวิวให้พี่น้องเบิ่ง <coughs> เอ่ออันนี้ก็ประมาณเอ่อ มันเท่าใดเอ่อ มันก็แพงกว่าเอ่อ แพงกว่าที่ เพราะว่าหนูก็กินเส้นมาม่าเนาะแต่กี้มันก็แพงกว่ามาม่าอยู่จ้ะ แต่มันเอ่อดีต่อสุขภาพเอ่อเฮาก็ต้องเอ่อกินเนาะจ้ะเนาะหนูอยากลองด้วย
Oh, Mama.
<coughs> อืมลูกก็มาแล้วพี่น้องตามเคย เห็นแม่เว้านี่มาแล้วมาแล้ว
No, no, no.
มื้อนี้ <coughs> บรรยากาศดีพี่น้องพี่น้อง
No, my.
ครอแม่นวินกอดแม่ในว่าซั่นแม่นวินว่าอยู่ด้านหลังหนูนี่ <coughs> อยู่หลังกล้องนี่พี่น้อง นี่ก็นี่แดดดีพี่น้อง แดดดีมื้อนี้ <coughs> หิมะละลาย ละลายโดยก็ลื่นอีกเด้อบัดนี้พี่น้อง เห็นบ่จ้ะเดี๋ยวรังนกจะเห็นบ่นี่ โอ้ยพี่น้องเห็นรังนกอยู่เนาะนี่ นั่นพี่น้องรังนกใหญ่ๆนะตรงกลางน่ะเห็นบ่ นั่นแหละรังนก รังเอ่อรังนกก็อยู่เอ่อชั้นสอง <laughs> คือกันกับหนูเลย
You, Mama,
จ้าลูก
a robot.
เอ่อ robot ดอกกล้วยไม้
Dave,
สวยๆยามมื้อเช้าเนาะจ้ะเนาะ
let's go build a house.
ด้านนี้ก็ดอกกล้วยไม้คือกัน
Yes.
เห็นบ่ล่ะนี่จ้ะ
That's a house. I house.
โอเค เดี๋ยวหนูจะ <coughs> ใส่เสื้อผงเสื้อผ้าให้ลูก แล้วก็จะออกไปข้างนอกเนาะ
Yeah.
เดี๋ยวก็เพื่อจะได้อัดคงอัดคลิปเอ่อเอ่อตอนออกไปอหยังสี่ พร้อมเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีจ้า